บางครุ พบกับยอดแสนเชิงนิวลูกทัพฟ้า
Okay, ladies and gentlemen, it's now time for your final bout of the evening. Coming to the ring in the red corner, Sue Sor BangKru.
นักมวยดาวรุ่งค้างฟ้านะครับเสือสอบางครุครับเมื่อกี้ลูกศิษย์ก็ชนะน็อกไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี่อาจารย์นะครับอาจารย์จะขึ้นมาอีกคนนะครับจะชนะน็อกหรือไม่ก็โดนออกไปนะครับ
And coming to the ring in the blue corner, Yodsanchong Luktamfa.
ครับยอดแสนเชิงนิวลูกทัพฟ้าครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับจะมาต่อยกับ ดาวค้างฟ้านะครับอย่างเสือสอบางครุนะครับคู่นี้หนักครับในรุ่นไลท์เวทหกสิบกิโลกรัมครับเป็นคู่นี้คู่ปิดท้ายรายการสำหรับวันนี้ ครับสำหรับนักมวยมุมแดงครับเสือสอบางครุครับก็เป็นลูกศิษย์ไม่เป็นอาจารย์นะครับของนักมวยคนที่ชนะเมื่อกี้นะครับเป็น ว่าลูกศิษย์ก็เก่งไม่แพ้ครูนะครับน้องเบียร์ที่ชนะน็อกยกที่หนึ่งไปแล้วตอนนี้อาจารย์นะครับเสือสอบางครุชื่อจริงว่าเวชยันต์คำอ่อนนะครับเกิดวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนปีสองพันสิบเก้านะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ปัจจุบันอายุสามสิบหกปีแล้วครับเป็นดาวค้างฟ้านะครับแล้วก็ค่ายสอบางครุครับ ผู้สอนคือครูหัดสอบางครุครับชกมวยเมื่ออายุสิบเอ็ดปีที่ค่ายสอสุรัตน์ครับชกมวยแล้วสามสิบครั้งชนะยี่สิบครั้งแพ้เก้าครั้งเสมอหนึ่งครั้ง ถนัดนะครับถนัดใช้หมัดและหมัดหนักนะครับเหมือนกับลูกศิษย์คนเมื่อกี้นะครับก็หมัดหนักเหมือนกันส่วนนักมวยมุมน้ำเงินครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับยอดแสนเชิง เนียวลูกทัพฟ้าครับชื่อจริงว่าวารุณีอยู่สดช่วยนะครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับหน่วยก้านก็ดีเหมือนกัน แล้วค่ายลูกทัพฟ้าครับ ผู้สอนก็คือครูวินัยเยี่ยมสวรรค์ครับเริ่มซ้อมมวยไทยอายุสิบปีครับสังกัดค่ายลูกทัพฟ้าชกมาแล้วสามสิบครั้งเหมือนกันครับชนะยี่สิบครั้งแพ้ห้าครั้งเสมอห้าครั้งหมัดหนักเหมือนกันครับคู่นี้ ชอบทั้งคู่ก็คือชอบนักมวยรุ่นดังๆตอนนี้คนปัจจุบันนะครับที่อยู่ลุมพินีนะครับมีบัวขาวนะครับ ปอประมุขนะครับมวยทั้งคู่ก็ชื่นชอบเพราะเป็นนักมวยหมัดเหมือนกันครับ ก็ทั้งคู่นี้ก็ มีการชกก็สูสี นะครับไม่มีใครมากกว่ากันครับสามสิบครั้งเท่ากัน วันนี้ใครจะเป็นเจ้าของสถิติการชนะนะครับ ระหว่างดาวค้างฟ้าอย่างเสือสบางครุนักมวยมุมแดงกับนักมวยมุมน้ำเงินครับยอดแสนเชิงนิวลูกทัพฟ้าก็อดใจดูนะครับอย่ากระพริบตาครับหมัดหนักทั้งคู่ครับมีเสียงท่วมทั้งคู่นะครับอย่ากระพริบตาครับ คู่สุดท้ายของรายการในวันนี้และอย่าลืมครับวันพุธหน้าวันที่ สิบสี่ ครับโดยประมาณหกโมงเย็นครับอย่าลืมมาชมมาเชียร์ครับ ให้กับรายการ MBK Fight Night ของเราเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ทางนี้จะเล่นการพนันครับขอความกรุณาครับเรามาดูเพื่อความสนุกสนานบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอความกรุณาอย่าเล่นการพนันกัน
Okay, ladies and gentlemen, to our final bout of the evening. In the red corner, SERE SOR BANGKRU. And in the blue corner, we have Yodsanchung Luktafa.
ผู้ชี้ขาดวันนี้ครับอาจารย์พรแก้วลิ้มมงคลชัยกุลครับรอบนี้ก็ตัดสินแล้วคู่หนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ได้เหงื่อครับเอาเหงื่อเลยครับคู่นี้คู่ที่สอง ครับทั้งคู่ก็ถอดมงคลแล้วนะครับเชิญครูมวย คู่นี้ชกกันห้ายกครับแต่ไม่น่าจะครบยกที่หนึ่ง
Round one. Good anticipation there from Yodsanchung.
ครับลีลาครับมวยชั้นเชิงคู่ครับ ลีลาครับ
Putting back elbow attempt there from Yodsanchung.
The right there from Sure. Oh, good left hand there from Yodsanchung.
หมดยกที่หนึ่ง
End of round one.
มาแล้วครับน้องวิวนะครับยกแรกที่สองครับเพราะได้ไม่ยกมาหลายยกหลายคู่แล้วครับวันนี้ มวยน็อกกันเยอะนะครับวันนี้ก็เลยน้องวิวก็มาโชว์โฉมทีเดียว ต่อไปเป็นยกที่สองน้องวิวบอก ครับก็ผ่านไปแล้วครับยกแรกการชกของเสือสอบางครูนะครับ ดาวค้ำฟ้ากับยอดแสนเชิงนิวลูกฟ้าครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับก็ทั้งคู่ก็ก็ยังโชว์ลีลาอยู่ครับยังไม่ออกอาวุธมากมายเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นมวยเชิงทั้งคู่เขาครับเป็นมวยมีประสบการณ์ชกมาเยอะนะครับสามสิบครั้งถือว่าเป็นมวยที่มีประสบการณ์สูงก็ตอนนี้ก็ ดูเชิงแล้วยกแรกครับเดี๋ยวยกสองมันอันนี้ครับยกสอง อย่าลืมครับวันพุธหน้าครับเราก็มีอีกเช่นเคยครับมวยดีๆ MBK Fight Night ของเราครับโดยศูนย์การค้า เอ็ม บี เค ร่วมกับสมาคมครูมวยไทยโดยโปรโมเตอร์ชัยวุฒิสินสัมพันธ์ครับเป็นผู้จัดมวยท่านชมโดยมีการอุปถัมภ์ของท่านพลโทอัครชัยจันทรโทสะ พลตำรวจตรีลูกศิษย์กฤษอวนและก็ท่านพลตำรวจตรีสถิตต้นสงวนก็เป็นผู้อุปถัมภ์รายการด้วย โดยมีเนชั่นแมนนะครับเป็นผู้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องอุปกรณ์ต่าง
เปลี่ยนแล้วนี่แมน
ๆยกที่สอง
Round two.
Good stoppage there for both fighters. Sir and Yodsanchung. Wait for the fighters to fight. The right hand there from Sir. Long on there from Yodsanchung. A good left hook there from Sir. The boxing skills there. Good left hook, followed by a right from Yodsanchung. Big low.
หมดยกที่สอง
End of round two.
นะครับน้ำใจของมวยไทยครับก็ผิดพลาดก็ขออภัยกันครับรุ่นน้องขอโทษรุ่นพี่ก็เป็นมารยาทที่ถูกต้องของมวยไทยเรา มานะครับน้องใบเตยครับ คนที่ป้ายกที่สามไม่ได้มานานนะครับยิ้มแฉ่งสวยมาเลยครับ ฟันเต็มปากเลยครับน้องสวยมากเลยยิ้มสวย ไปเลยครับวันนี้ เราเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยภาคภาษาอังกฤษนะครับภาคภาษาต่างประเทศ ครับก็ผ่านไปครับสองยกครับการชกของเสือสบางครุครับ กับยอดแสนเชิงนิวลูกทัพฟ้าครับทั้งคู่ก็ทันกันครับทั้งคู่มีประสบการณ์ครับคนหนึ่งก็เป็นมวยอายุมากกว่าเป็นดาวค้างฟ้านะครับส่วนอีกคนก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับยอดแสนเชิงลูกนิวลูกทัพฟ้านะครับก็ ยังดูเชิงอยู่ครับสองยกนี่ยังไม่ออกอาวุธมากเดี๋ยวยกสามก็สนุกแน่ครับ อย่าลืมนะครับวันพุธหน้าก็มาชมมาเชียร์ให้กำลังใจมาร่วมกันส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยนะครับ ในช่วงนี้ผมขอแนะนำครับท่านที่เกี่ยวข้องกับวงการมวยได้มากรุณาให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมของเราครับ ท่านเดชใจกล้าครับท่านผู้ในการสำนักงานคณะกรรมการกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับวันนี้ท่านมาดูมาเชียร์มาชมแล้วก็มาพบกับท่านพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ ท่านเป็นผู้การสำนักงานมวยครับท่านเป็นผู้อนุญาตให้มวยในวันนี้นะครับ ยกที่สาม
Round three. And the double kick from Yodsancheng and the double kick from Sure. A kick there from Yodsancheng. A rất mạnh bắt đầu của Sure. Một vài phần phạm lô của same time. Không tiền thật lẹ của Yodsancheng. A front kick.
Over right there from Sir. Now
ดีดีเสือดีดีเลือกเอา ระวังมือมือตกอ่ะ ระวังใต้คอระวังใต้คอ ระวังใต้คอให้เสือ เอาดิเอาดิเสือเอาดิเอาดิเอาหมดเลยเสือเอาดิ เอาหมดแล้วเอาดิโอ้ย เขาหมดแล้วไอ้เสือเขาหมดแล้วนะ เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
From Sir.
หมดยกที่สาม
And round three.
สนุกมากมวยคู่นี้ครับการการแรงชกกันสนุกมากครับขอเสียงปรบมือให้มวยทั้งคู่อีกครับผม มาแล้วครับน้องบิวครับยกใต้ยกที่สี่ครับเป็นความหมายว่าต่อไปเป็นยกที่สี่แล้วนะคะครับยกที่สี่ ครับก็ผ่านไปครับการชกสามยกครับ ของเสือสอบางครุมวยมุมแดงกับยอดแสนเชิงนิวลูกกระบาลมวยมุมน้ำเงินครับก็สนุกมากครับชกบนเวทีก็ถือว่าใส่กันไม่ยั้งนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยท่าดินนะครับถือว่ามวยคู่นี้ถูกคู่กันเหมือนกันครับดาวค้างฟ้ากับดาวรุ่งพุ่งแรงครับก็สนุกครับ เหลืออีกสองยกครับจะตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็ชมต่อไปนะครับ แล้ววันพุธหน้านะครับอย่าลืมมาชมมาเชียร์ครับให้กำลังใจกับเรานะครับ MBK Fight Night ของเราจัด งานสมนาคุณโดย ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค ครับร่วมกับสมาคมครูมวยไทยโดยโปรโมเตอร์ธินวุฒิสิริสัมพันธ์ครับจัดมวยไทยดีๆให้ทุกท่านชม ครับอย่าลืมมาชมมาเชียร์กันหกโมงเย็นโดยประมาณนะครับ สำหรับมวยคู่นี้สำหรับค่ำคืนนี้เป็นคู่สุดท้ายปิดรายการนะครับก็ถือว่าเป็นมวยที่ชกสนุกครับมีประสบการณ์ในการชกมาก ก็ใครที่มีมวยอยากเสนอชกนะครับก็มาติดต่อที่ด้านโปรโมเตอร์ที่รู้สึกมนตรีสัมพันธ์ได้นะครับ ที่ทองภูไทยแดงชาติประตูที่สิบเจ็ดนะครับ พี่เลี้ยงออก
Seconds away.
ยกที่สี่
Round four. Going for spectacular there. Nearly connecting. Just turning a street fighter. Fighting there from Sua in the red corner. Good kick there from Yodsanklai.
ดุเหลือเกินครับเสือครับ เสือนะครับดูอย่างนี้เลยครับเสือ ครับกรรมการ ไม่มีสิทธิ์การยกครับเห็นแล้วได้รับบาดเจ็บนะครับ เท้าเท้า นี่นะครับเท้ากลางขาครับเสือสอบางครูครับ เป็นผู้ชนะน็อกในยกนี้เนื่องจากยอดแสนเชิงครับ ถูกเตะที่ขานะครับขาพลิกนะครับก็ไม่สามารถต่อสู้ได้กรรมการหันชูมือให้เสือสอบางครูเป็นผู้ชนะในยกนี้ครับ เพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยของเราครับขอเรียนเชิญท่านผอเดชใจกล้าครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยได้กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลและก็เกียรติบัตรให้กับนักมวยทั้งคู่เลยครับผม ครับท่านผู้นี้ก็คือท่านผู้ในการเดชใจกล้าครับเป็นท่านเป็นผู้ในการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับใครจะจัดมวยใครจะเลือกเกี่ยวกับมวยก็ต้องผ่านท่านเป็นด่านแรกเลยครับท่านจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตอยู่ที่ตัวท่านครับแต่ท่านอนุญาตทุกคนเลยครับเพราะท่านส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยครับ ก็ท่านก็วันนี้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมของเราของ MBK Fight Night ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ก็ขอให้ท่านถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับนักมวยของเราด้วยครับผม เดี๋ยวข้างนี้ครับครับ ครับก็ถือว่านักมวยทั้งคู่เก่งทั้งคู่ทันกันครับแต่ก็มวยไทยเราอย่างนี้นะครับก็ มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติครับก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้การเดชใจกล้าครับท่านผู้ในการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงครับ อย่าลืมครับวันพุธหน้ามาชมมาเชียร์อีกครั้งครับเราจัดมวยดีๆให้ท่านได้รับชม